สวัสดีครับ พบกันอยู่เช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นเคยและเช่นเดิมนะครับ ผมก็จะได้นำสาระความรู้ดีๆ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญชนิดราคาสองบาท ในสมัยรัชกาลที่เก้า แบบสีทองนะครับ ถ้าเป็นแบบสีทองนั้นก็จะเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ ซึ่งเหรียญชนิดราคาสองบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนนั้นก็จะมีทั้งสีเงินและก็สีทองนะครับ ซึ่งสีเงินนั้นก็จะเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ ส่วนสีทองนั้นก็จะเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญสีทองนะครับ หรือว่าแบบพระเศียรใหญ่นะครับ ที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ สามหมื่น บาทเลยนะครับ ผมมาย้ำอีกรอบนะครับ ผมก็เคยทำคลิปไปหลายเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าเผื่อเพื่อนๆอาจจะลืมนะครับ หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ท่านใดที่เพิ่งจะเข้ามารับชมช่องของผมใหม่ๆ อาจจะยังไม่ ได้ชมนะครับ ผมก็เลย มาย้ำอีกรอบนะครับสำหรับความรู้ในเหรียญสองบาทสีทอง หรือว่าแบบพระเศียรใหญ่ที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ สามหมื่น บาทเลยนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นนะครับ ก็คอยติดตามรับชมนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญสองบาทสีทองก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านนี้คือด้านหน้าของเหรียญนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ แต่ว่าแบบปีพศที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้ยังไม่มีราคานะครับ เพราะเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับ ส่วนเหรียญที่มีราคา สามหมื่น บาทนั้นชมภาพครับ เห็นไหมครับ ต้องเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็เป็นสีทองนะครับ แล้วก็เป็นแบบพระเศียรใหญ่ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ แม่เหล็กดูดไม่ติดด้วยนะครับ เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญที่มีราคานะครับ นักสะสมนิยมนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญแปลกนะครับ เป็นเหรียญผลิตผิดเนื้อ ผลิตผิดบล็อกนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แบบภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ถ้าสภาพสวยๆนั้น สามหมื่น บาทเลยนะครับ แต่ถ้าสภาพ หย่อนสวยลงมาหน่อยก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็เป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการหรือว่าตามหานะครับ เป็นเหรียญที่นิยมนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตหน่อยนะครับ ถ้าว่ามีเหรียญสองบาทสีทอง เยอะนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ว่าเป็นแบบสีทองแล้วก็ เป็นแบบพระเศียรใหญ่ มีราคานะครับ เหรียญละ สามหมื่น บาทเลยนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ